สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครปฐม รายงานสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ยืนยันวันนี้ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จังหวัดนครปฐมพบผู้ป่วยรายใหม่เพิ่ม หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ราย เป็นคนไทย หนึ่งร้อยสิบสาม ราย แรงงานต่างชาติ สี่ ราย และมีผู้เสียชีวิต สอง ราย พื้นที่พบผู้ป่วยมากที่สุด สาม อันดับคือ อำเภอสามพราน ห้าสิบหก ราย อำเภอเมืองนครปฐม สี่สิบเก้า ราย อำเภอกำแพงแสน ห้า ราย นายยุทธนาโพธิวิหก นายอำเภอเมืองนครปฐม เปิดเผยถึงการสั่งปิดร้านค้า แปด แห่ง ในตลาดทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ ทั้งตลาดบนและตลาดล่าง สืบเนื่องจากก่อนหน้านี้ได้มีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในพื้นที่เป็นจำนวนมาก คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดนครปฐมจึงได้มีมติเห็นชอบให้ปิดตลาด สาม วัน และตรวจเชิงรุก พร้อมทำความสะอาดฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อโรค ก่อนอนุญาตให้เปิดทำการได้ตามปกติ และผลการตรวจพบร้านค้าบางแห่งมีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า จึงสั่งการให้ปิดชั่วคราว สิบสี่ วัน พร้อมคุมเข้มการปฏิบัติตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุข เพื่อป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อโรคไปยังบุคคลอื่นๆ